คลิปนี้นะคะจะพาไปดูพี่ชายคนเก่งค่ะพี่ออโต้วันนี้นะคะ มาร้านของเล่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะตั้งใจจะมาหาซื้อลูกโป่งน้ำให้น้องอะตอมเอาไปเล่นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะได้ของเล่นอะไรกลับไปอีกบ้างค่ะ ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านของเล่นแถวบ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยผ่านไม่ได้ผ่านแล้วก็ต้องแวะเลยค่ะ
ครับตอนนี้ซื้อลูกโป่งน้ำกัน นี่ไง เยอะแยะเลยจะเอาไหนให้น้องอะตอมดี
กลับมาถึงบ้านนะคะก็จัดการเลยนะคะนี่ค่ะ เติมน้ำลงไปลูกโป่งเลยค่ะ ดูซิจะทำได้ไหมนะคะ สุดท้ายก็ไม่พ้นฝีมือแม่นะ นี่เลยค่ะ เล่นกันสนุกสนานมากเลยนะคะ
ลูกโป่งเต็มเลย
วันนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
โอ้โหมีแต่พังพังพัง